นี่นะครับมันจะเป็นถุงมือผ้าแบบนี้นะครับข้อตรงข้อมือนี้จะยาวนิดนึงนะแล้วก็นะครับด้านบนเป็นผ้าด้านล่างนี้เขาจะเคลือบมานะครับกันลื่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับเคลือบกันลื่นเป็นเคลือบยางมาตรงนี้นะครับผมใช้แบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าทนกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเหนียวพอมันเคลือบยางนี้มาให้เนี่ยมันทนใช้ดีมากใช้นานมากเลยนะครับการใช้งานก็น่าจะทนทานอยู่ได้ประมาณนึงแหละนะครับผมโหจะเอาทนใช้กันเป็นแบบหลายๆปีอะไรเงี้ยมันคงไม่ไหวแล้วมั้งนะครับแต่ว่าถุงอันเก่าผมอะ <laughs> ผมก็ใช้เป็นปีเหมือนกันนะมันถุงมือทำงานทำสวนได้นะครับหยิบจับอะไรก็พอจะป้องกันได้หน่อยนึงกันหนามกันอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมกันลื่นกันมือไม้พองนะเวลาที่เราจับด้ามเสียมจอบขุดดินอะไรเงี้ยทุกคนกวาดบางทีนะมือพองนะถ้ามือใครยังไม่ด้านมากอะพองใส่ถุงมือกันไว้นะครับยางจุงยางยืดอะไรใช้ได้ดีประมาณนี้เห็นไหมที่เห็นนี่นะครับรีวิวชี้เป้ากันสั้นๆกันแล้วกันเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ